เดี๋ยววันนี้จะทำแกงส้มไข่ปลาใส่ผักรวมนะคะ แต่เครื่องแกงเราซื้อมามันจะไม่เผ็ด เดี๋ยวพี่จิ๋วจะพาเอาไปปั่นนะคะ ก็มีพริกแห้งใส่ลงไปอีก หอมแดง กับกระเทียมนิดหน่อยนะคะ โอเค ขาดไม่ได้คือผิวมะกรูดและก็กะปิ กะปินี้เป็นของคุณพี่เล็กสุวรรณภูมิที่ให้มา เป็นเคยแท้นะคะ หอมมาก ส่วนผิวมะกรูดเราเก็บอยู่ข้างรั้วค่ะ ใส่ลงไป กลิ่นแกงส้มมาเลยพี่น้อง โอเค เดี๋ยวนะอิ๋วไปปั่นกันนะคะ เราจะมาจัดการหั่นผักเตรียมของก่อนนะคะ ใส่หัวไชเท้าผักรวมค่ะ มีดอกกระหล่ำหัวไชเท้าแล้วก็ผักกาดขาว จะหั่นประมาณนี้นะ ดอกกระหล่ำนะคะ ประมาณนี้ นกอีหยังมันคือห้องจังซี่ กาดขาวนะคะ ก็ใหญ่เล็กก็แล้วแต่เหมือนกัน ตัดครึ่ง ผักมันจะยุบ เราจะใส่เยอะๆ ขอเวลาหั่นผักแป๊บ เตรียมพร้อมค่ะ ผักนะคะ 3 อย่างวันนี้ ก็มีหัวไชเท้า ผักกาดขาว และก็ดอกกระหล่ำนะคะ ส่วนชูโรงก็เป็นไข่ปลานะคะ วันนี้เราใช้ปลาไข่ปลาสลิดล้วนๆ แล้วก็จะมีปลานิลต้มตัวหนึ่ง น้ำพริกพร้อมนะคะ เครื่องพร้อม เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ แกะปลาค่ะ เราจะไปตำใส่เครื่องนะคะ เราจะพาไปทำแกงส้มนะคะ ผักรวมไข่ปลาค่ะ ขออนุญาตแกะปลาแป๊บนึงนะคะ แกะปลาแล้วก็นำมาตำค่ะ ใส่น้ำพริกที่เราปั่นเอาไว้นะคะ เครื่องแกงที่เราปั่นนะคะ กับซื้อมาผสมกันใส่ลงไปเลยค่ะ นำเครื่องที่เราตำนะคะ มาละลายกับน้ำที่เราเตรียมไว้เลยค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย ควันควันโอ้ยนี่ค่ะ เรามาละลายใส่น้ำแล้วเราจะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ มาปรุงเครื่องนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วทีนี้น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ลงไป ชูรสสัก5ช้อนเว้าเล่นซื่อๆ3ช้อนก็พอ น้ำมะขามแซ่บไหมนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับการแกงส้มมากเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เข้มข้นนี่ค่ะ แล้วก็น้ำปลาสักบ่วงพอ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาชิม แล้วเราก็จะใส่ผักใส่ไข่ปลาลงไปเป็นขั้นตอนค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เราจะใส่หัวไชเท้าลงไปก่อนเนาะ เพราะมันสุกยาก โอ้โห โอ้ย โอ้พ้องถือกัน อ่ะนะคะ รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มใช้ได้ เวลามันมีฟองขึ้นมานะคะ ก็พยายามช้อนออกเนาะช้อนออก นี่ ตอนนี้เราจะใส่ไข่ปลาลงไปค่ะ ไข่ปลาอย่างนี้ปลาสลิดเนาะ อ่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ห้ามคน เดี๋ยวผักอย่างอื่นตามมาค่ะ ใส่ลงไปเทลงไปเลย เลิศปิดฝาเลยค่ะ ดูไข่ปลาที่เราใส่ ไข่ปลาสลิดแบบสวยงามมากค่ะ ตอนนี้เราจะใส่ผักรวมลงไปเลยนะคะ แกงกินทั้งหมู่บ้านจ้ะ นี่ค่ะ เราจะทำทีทำเยอะๆให้ยายๆได้ทานด้วยกัน เลิศมาก เดี๋ยวสักพักผักยุบเรามาดูกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มผักรวมไข่ปลาสลิดวันนี้นะคะ รับรองอร่อยมากดูไข่สิ ไข่ปลาสลิดแบบแน่นๆ3แพ็ค โอ้นะคะ วันนี้ก็มีแจกสูตรแกงส้มผักรวมไข่ปลานะคะ อร่อยมากนะคะทำตามพี่ติ๋วได้เลยค่ะนะคะ <laughs> เอากินข้าวกินข้าวลุกลุก
ง่ายเด้
ขอบคุณมากมาก
ไอ้บุญหลายๆ
แป๊ดเป็นแต่แซ่บให้
แกงส้มแล้วแล้วมาให้ยายๆหุงยายน้อยว่าหุงข้าวไว้เห็นบ่
ยายนี่ละหุงยายน้อยแต่เสียแล้วไปหุงข้าว
เออเอา นี่ละเรียบร้อย
จ้าจ้า
แกงส้มมาให้ยายๆ
หลายเอ้ยได้บุญหลายๆ
จ้า
แกงส้มไข่สาธ
ขอบคุณมากมาก
ุ
หลายๆเจริญเจริญ